สรุปภาพรวมหลังตลาดหุ้นสหรัฐปิดวันที่ 4 มีนาคม 2025 หุ้นสหรัฐปิดลบจากความกังวลเรื่องภาษีนำเข้าและเศรษฐกิจ กลุ่มธนาคารนำการปรับลดทั่วกระดาน โดย Investopedia และสำนักข่าวบารอนเผยแพร่วันที่ 4 มีนาคม 2025 เวลา 18:37 นาทีตามเวลาในสหรัฐแปลและเรียบเรียงโดยไอเดียลงทุน หุ้นปิดลดลงอย่างหนักในวันอังคารหลังจากแรงดีดตัวช่วงปลายวันอ่อนลง เนื่องจากภาคธุรกิจและนักลงทุนต่างประเมินผลกระทบจากการที่สหรัฐประกาศใช้อัตราภาษีนำเข้ากับประเทศคู่ค้าสำคัญ ดัชนีดาวโจนส์อินดัสเทรียลเอเวอเรจและ S&P 500 ลดลง 1.6% และ 1.2% ตามลำดับขณะที่ดัชนี NASDAQ Composite ซึ่งมีหุ้นเทคโนโลยีมากปรับตัวลง 0.4% นับเป็นวันที่ 2 ติดต่อกันของการปรับลดครั้งใหญ่ในตลาดหุ้นสหรัฐ ท่ามกลางความกังวลที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับสุขภาพของเศรษฐกิจและความไม่แน่นอนต่อผลกระทบของนโยบายรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ ทั้งนี้ดัชนี S&P 500 และ NASDAQ ได้คืนกำไรทั้งหมดที่เคยทำได้หลังการเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ช่วงข้ามคืนสหรัฐได้ประกาศใช้อัตราภาษีนำเข้าที่รอคอยกันมานาน 25% กับแคนาดาและเม็กซิโก พร้อมทั้งเพิ่มอัตราภาษีสินค้านำเข้าจากจีนเป็น 20% ปักกิ่งและออตตาวาตอบโต้ทันทีด้วยการประกาศตั้งภาษีนำเข้าตอบโต้ต่อสินค้าหลายประเภทขณะที่เม็กซิโกระบุว่าจะประกาศมาตรการในวันอาทิตย์ฝ่ายทำเนียบขาวยืนยันว่าภาษีนำเข้าจะกระตุ้นการลงทุนและสร้างงานด้านการผลิตในสหรัฐแต่ฝ่ายนักลงทุนกังวลว่ามาตรการนี้จะจุดชนวนให้เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นทำให้กิจกรรมเศรษฐกิจชะลอตัวและกระทบกับบริษัทที่ดำเนินธุรกิจทั่วโลก หุ้นทาร์เก็ตปิดร่วง 3% หลังรายงานผลประกอบการดีกว่าที่คาดแต่เตือนว่าความไม่แน่นอนของผู้บริโภคและความไม่แน่นอนเรื่องภาษีนำเข้าจะกดดันผลประกอบการไตรมาสปัจจุบันขณะที่หุ้นเบสท์บายดิ่ง 13% หลังจากผู้ค้าปลีกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์รายนี้ประกาศผลประกอบการรายไตรมาสที่แข็งแกร่งแต่ระบุว่าภาษีนำเข้าจะทำให้เกิดการขึ้นราคาสินค้าส่งผลกระทบต่อยอดขายหุ้นผู้ผลิตรถยนต์ซึ่งคาดว่าจะได้รับผลกระทบหนักจากภาษีนำเข้าก็ปรับลดลงเช่นกันสเตลแลนทิสผู้ผลิตจี๊ปและไครสเลอร์และเจเนอรัลมอเตอร์ต่างปรับลดมากกว่า 4% ส่วนฟอร์ดปิดลบเกือบ 3% ภาคบริการทางการเงินเป็นตัวนำในการปรับลดของดัชนี S&P 500 ท่ามกลางแนวโน้มเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนโดย Bank of America และ Citigroup ลดลงมากกว่า 6% ขณะที่ Wells Fargo JPMorgan Chase Goldman Sachs และ American Express ก็ปรับลดลงเช่นกัน ดัชนีภาคบริการทางการเงินของ S&P 500 ปิดลบ 3.5% หุ้นของบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่สุดของโลกมีการเคลื่อนไหวผสมผสานในวันอังคารหุ้นเทสลาซึ่งสูญเสียมูลค่าราว1ใน 3 ตั้งแต่ต้นปีร่วงกว่า 4% ขณะที่ Apple Amazon และ Meta Platform ก็อ่อนตัวลงเช่นกันด้าน Nvidia ผู้ผลิตชิป AI ที่ร่วงเกือบ 9% เมื่อวานนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นเกือบ 2% ขณะที่ Microsoft Alphabet และ Broadcom ต่างปรับขึ้น ในบรรดาหุ้นที่ปรับขึ้นโดดเด่นหุ้นซูเปอร์ไมโครคอมพิวเตอร์ดีดตัวขึ้นกว่า 8%หลังจากร่วง 13%ในวันก่อนหน้า ขณะที่หุ้นวอลกรีนบูธอไลแอนเพิ่มขึ้นเกือบ 6%หลังจากวอลสตรีทรายงานว่าร้านขายยารายนี้ใกล้บรรลุข้อตกลงมูลค่าประมาณ 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อนำบริษัทออกจากตลาดหลักทรัพย์ ด้าน Strategy และเป็นหนึ่งในผู้ถือบิตคอยน์รายใหญ่ของโลกพุ่งขึ้นเกือบ 10% บิตคอยน์ซื้อขายล่าสุดที่ประมาณ 87,300 ดอลลาร์สหรัฐขยับขึ้นจาก 81,500 ดอลลาร์สหรัฐในช่วงเช้า แต่ลดลงจากระดับ 95,000 ดอลลาร์สหรัฐที่ขึ้นไปแต่เมื่อวานนี้ หลังจากมีประกาศของโดนัลด์ทรัมป์ว่าจะจัดตั้งเงินสำรองยุทธศาสตร์คริปโต อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ 10 ปี ซึ่งมักจะปรับลดลงเมื่อภาวะเศรษฐกิจอ่อนแอปิดที่ 4.24%ในช่วงท้ายของการซื้อขายสูงขึ้นจาก 4.18%เมื่อปิดตลาดเมื่อวานอัตราผลตอบแทนดังกล่าว ซึ่งมีผลต่อค่าใช้จ่ายการกู้ยืมในหลายรูปแบบ รวมถึงสินเชื่อที่อยู่อาศัยเคยลดลงมาแต่ 4.11%ในช่วงเช้าวันอังคาร ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดตั้งแต่เดือนตุลาคม ราคาฟิวเจอร์ทองคำปรับเพิ่ม 0.9%มาอยู่ที่ 2,930 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ขณะที่ฟิวเจอร์น้ำมัน เวสต์เท็กซัสอินเตอร์มีเดียตลดลง 0.5%อยู่ที่ 68.05 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล เหล่านี้คือหุ้นในดัชนี NP 500 ที่เคลื่อนไหวมากที่สุดในวันอังคาร หุ้นที่ปรับตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญ หุ้น Best Buy ร่วงหนักที่สุดในดัชนี NP 500 โดยดิ่งกว่า 13%หลังจากผู้ค้าปลีกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์รายนี้ ประกาศผลประกอบการไตรมาสที่สูงเกินคาดอย่างไรก็ตาม CEO ของบริษัทคาดว่าจะมีการขึ้นราคาสินค้าสำหรับผู้บริโภคชาวอเมริกัน เนื่องจากภาษีนำเข้าจากจีน และเม็กซิโกสองแหล่งซัพพลายใหญ่ที่สุดของบริษัทกำลังจะเริ่ม บังคับใช้ KKR Co ระบุว่าบริษัทมีแผนระดมทุน 1.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยการออกหุ้นบุริมสิทธิ์แปลงสภาพแบบบังคับโดยเงินที่ได้จะถูกนำไปเสริมพอร์ตการลงทุนหลัก ท่ามกลางคาดการณ์ว่าจะมีปริมาณดีลมากขึ้นภายใต้นโยบายสนับสนุนธุรกิจของรัฐบาลปัจจุบันหุ้น KKR ร่วง 9.2%หุ้นในอุตสาหกรรมบรรจุภัณฑ์ปรับตัวลดลงจากความกังวลที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับผลกระทบของภาษีนำเข้า หุ้น International Lab ลดลง 7.3%ขณะที่หุ้น Smurfit West ปรับลง 6.8%หลัง CEO ระบุว่านโยบายการค้ารอบใหม่จะลดความสามารถในการแข่งขันของโรงงานขนาดใหญ่ในแคนาดาที่ส่งออกไปยังสหรัฐ หุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างน่าจับตามอง หุ้น Enphase Energy พุ่งขึ้น 9.4%ถือเป็นผลงานที่ดีที่สุดของดัชนี S&P 500 ในวันอังคาร การปรับขึ้นครั้งนี้เป็นการฟื้นตัวของหุ้นบริษัทเทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์จากการร่วงหนักตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว บริษัทที่มีฐานในสหรัฐรายนี้อาจได้รับอานิสงส์จากภาษีนำเข้าที่เรียกเก็บกับสินค้าพลังงานแสงอาทิตย์จากจีน นอกจากนี้รายงานจาก Zacks Equity Research ที่เผยแพร่เมื่อวันอังคารได้เน้นถึงการปรับเพิ่มคาดการกำไร และรายได้ของนักวิเคราะห์สำหรับไตรมาสปัจจุบัน หุ้นซูเปอร์ไมโครคอมพิวเตอร์ก็ฟื้นตัวเช่นกันโดยเพิ่มขึ้น 1.5%หลังจากร่วงหนักตลอด 3 วันที่ผ่านมาเนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับนโยบายการค้าที่อาจกระทบบริษัท AI ในสหรัฐ และความระมัดระวังต่อการลงทุนใน AI โดยรวม หุ้นวอลกรีนบูธอไลแอนปรับเพิ่ม 5.6%หลังมีรายงานว่าผู้ประกอบการร้านขายยารายนี้ ใกล้จะปิดดีลมูลค่าราว 10,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ กับบริษัทเอกชน Sycamore Partners Wall Street รายงานว่า Sycamore จะจ่ายเป็นเงินสดต่อหุ้นอยู่ในช่วง 11.30 ถึง 11.40 ดอลลาร์สหรัฐ และมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์เพิ่มหากบรรลุเป้าหมายบางอย่างในอนาคต ทั้งนี้ Sycamore มีแผนถือธุรกิจค้าปลีกในสหรัฐเป็นหลัก และจะขายหรือกระจายหุ้นสาธารณะส่วนอื่นของบริษัท Nvidia สลัดความกังวลเรื่องภาษีนำเข้าขึ้นนำการฟื้นตัวของหุ้น AI หุ้น Nvidia ดีดกลับจากแรงขายช่วงเช้าในวันอังคารในขณะที่กลุ่มหุ้น AI สามารถสลัดผลกระทบจากภาษีนำเข้าที่สร้างความปั่นป่วนให้ตลาดโดยรวม หุ้น Nvidia เพิ่มขึ้น 1.7%ในวันอังคารหลังจากร่วงกว่า 8%เมื่อวานนี้ และเคยซื้อขายต่ำกว่าระดับปิดของวันก่อนหน้าถึง 4%ในช่วง Pre-Market หุ้น Super Micro Computer ผู้ผลิตเซิร์ฟเวอร์ AI ที่ร่วง 13%เมื่อวานนี้ก็ฟื้นตัวเช่นกันเพิ่มขึ้น 8.5%โดยทั้งสองบริษัทร่วมกันนำทีมการฟื้นตัวในหุ้น AI โดย Palantir และ Vistra ก็ปรับตัวขึ้นเช่นกัน ช่วงเดือนที่ผ่านมาหุ้น AI ผันผวนอย่างหนักเนื่องจากความกังวลเรื่องเงินเฟ้อที่ยังดื้อด้าน และผลกระทบจากภาษีนำเข้าของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ทำให้ทิศทางของเศรษฐกิจสหรัฐ และอัตราดอกเบี้ยยังคลุมเครือ ข่าวจากวอชิงตันได้ลดความต้องการลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง ซึ่งเมื่อปีที่แล้วเคยช่วยหนุนหุ้น AI ที่เป็นผู้ได้รับประโยชน์ให้ปรับตัวหลายร้อยเปอร์เซ็นต์เช่น Palantir Vistra และ AppLovin หุ้น Nvidia ยังถูกกดดันตลอดเดือนที่ผ่านมาหลังสตาร์ทอัพจีนชื่อ DeepSeek อ้างว่าสามารถพัฒนาระบบโมเดลการให้เหตุผลระดับสูงได้ โดยไม่ต้องใช้ชิปส่งพลังรุ่นท็อปของ Nvidia ซึ่งในช่วงแรกก่อให้เกิดความกังวลว่าผู้ให้บริการคลาวด์ในสหรัฐอาจลดการลงทุนในชิปและเซิร์ฟเวอร์โดยหันไปให้ความสำคัญกับการสร้าง AI ที่มีประสิทธิภาพและใช้ต้นทุนต่ำกว่า แต่บรรดาบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ก็ยังคงยืนยันแผนลงทุนหลายแสนล้านดอลลาร์ในโครงสร้างพื้นฐาน AI การมี DeepSeek เข้ามาทำให้สหรัฐและประเทศอื่นๆ เร่งตรวจสอบว่าผู้พัฒนาจีนได้ชิปของ Nvidia ไปอย่างผิดกฎหมายหรือไม่ โดยมีรายงานว่าสิงคโปร์กำลังสืบสวนว่ามีการส่งต่อเซิร์ฟเวอร์ที่มีชิป Nvidia ขั้นสูงไปยัง DeepSeek หลังขายให้บริษัทท้องถิ่นหรือไม่ ซึ่งการสืบสวนดังกล่าวอาจกระตุ้นให้รัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ออกข้อจำกัดการส่งออกที่เข้มงวดขึ้นอีก และอาจกระทบยอดขายต่างประเทศของ Nvidia อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ยังคงมีมุมมองเป็นบวกต่อหุ้น Nvidia โดยวิเคราะห์จากเวดบุชชี้ว่า Nvidia อาจได้ประโยชน์จาก DeepSeek เพราะความต้องการ AI และชิปของ Nvidia จะเพิ่มขึ้น หากโมเดลสามารถปรับปรุงประสิทธิภาพและลดต้นทุน ดัชนี S&P 500 คืนกำไรทั้งหมดหลังการเลือกตั้ง การปรับตัวขึ้นของตลาดหุ้นสหรัฐหลังการเลือกตั้งได้หวนกลับสู่จุดเริ่มต้น ดัชนี S&P 500 เมื่อวันอังคารปิดที่ระดับต่ำสุดตั้งแต่วันเลือกตั้งคือ 5 พฤศจิกายน โดยปิดต่ำกว่า 5,780 ซึ่งลดลง 6%จากจุดสูงสุดตลอดกาลที่เพิ่งทำไว้เมื่อราว 2 สัปดาห์ก่อน แม้ว่าปัจจัยเรื่องนโยบายการค้า โดยเฉพาะการบังคับใช้ภาษีนำเข้าของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ต่อแคนาดา และเม็กซิโกในวันนี้จะเป็นประเด็นที่อยู่ในความสนใจ แต่ปัจจัยอื่นๆ อย่างเงินเฟ้อที่ยังดื้อด้านทิศทางของอัตราดอกเบี้ย และภาวะการลงทุนใน AI ก็ล้วนสร้างแรงกดดันต่อตลาดฉุดให้ดัชนีหลักร่วงจากจุดสูงสุดหลังการเลือกตั้ง ดัชนี NASDAQ ที่เน้นหุ้นเทคโนโลยีก็อยู่ต่ำกว่าระดับปิดเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน เช่นเดียวกับดัชนีรัสเซล 2,000 ส่วนดัชนีดาวโจนส์อินดัสเทรียลเอเวอเรจยังคงยืนในระดับที่สูงกว่าวันเลือกตั้ง แต่ทั้ง 4 ดัชนีที่กล่าวมาต่างติดลบตั้งแต่ต้นปีท่ามกลางความกังวลต่อสภาพเศรษฐกิจสหรัฐ จนมีนักลงทุนบางส่วนเบนความสนใจไปที่ตลาดหุ้นยุโรป ความเสี่ยงด้านลบต่อแนวโน้มการเติบโตทางเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นมาก นักวิเคราะห์ดอยแบงก์ระบุในบันทึกวันนี้ ความไม่แน่นอนด้านนโยบายการค้าพุ่งขึ้นสู่ระดับสูง เป็นประวัติการณ์เงื่อนไขทางการเงินเริ่มเข้มงวดมากขึ้น ดัชนีความเชื่อมั่นชี้ให้เห็นโมเมนตัมการเติบโตที่อ่อนลง และมีแนวโน้มจะมีมาตรการทางการค้าเพิ่มเติมอีก ทรัมป์มีกำหนดกล่าวสุนทรพจน์ในวันนี้ ซึ่งเป็นช่วงก่อนที่ข้อมูลตลาดแรงงาน ซึ่งจับตากันมากจะประกาศในวันศุกร์ข้อมูลการใช้จ่ายส่วนบุคคลในเดือนมกราคม ที่เผยแพร่ออกมาล่าสุดแสดงการปรับลดลง ขณะที่ตัวชี้วัดเงินเฟ้อที่ธนาคารกลางสหรัฐให้ความสำคัญบ่งชี้ว่าภาวะเงินเฟ้อมีทิศทางชะลอลง ภาคยานยนต์อาจได้รับผลกระทบหนักจากภาษีนำเข้า มีการคาดการณ์ว่าภาษีนำเข้าจะเพิ่มต้นทุนให้ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ในสหรัฐอย่างฟอร์ด เจเนอรัลมอเตอร์และสเตลแลนทิสอย่างมาก ทั้ง 3 รายมีการผลิตชิ้นส่วนและประกอบรถในโรงงานทั่วอเมริกาเหนือ โดยอุตสาหกรรมยานยนต์ในอเมริกาเหนือมีความเชื่อมโยงกันอย่างมากถึงขั้นที่สำนักงานความปลอดภัยการจราจรบนทางหลวงแห่งชาติของสหรัฐไม่แยกชิ้นส่วนที่ผลิตในแคนาดาออกจากชิ้นส่วนที่ผลิตในสหรัฐ เมื่อคำนวณสัดส่วนรถยนต์ที่ใช้ชิ้นส่วนในประเทศ ในปี 2023 แคนาดาและเม็กซิโกคิดเป็น 47%ของรถยนต์นำเข้าทั้งหมดของสหรัฐ และ 54%ของชิ้นส่วนรถยนต์นำเข้าทั้งยังเป็นตลาดส่งออกสำคัญของสหรัฐ เช่นกันโดย 2 ประเทศนี้รับชิ้นส่วนรถยนต์ 75%ของทั้งหมดที่สหรัฐส่งออก นักวิเคราะห์ไมเคิลดีนแห่ง Bloomberg Intelligence ประเมินเมื่อวันอังคารว่า สเตลแลนทิสผู้ผลิตจี๊ปและไครสเลอร์อาจสูญเสียกำไรราว 3.44 พันล้านยูโรในปีนี้ หุ้นสเตลแลนทิสและเจเนอรัลมอเตอร์ต่างร่วงมากกว่า 4%ในวันอังคาร ขณะที่ฟอร์ดปิดลบเกือบ 3%โดยนับตั้งแต่ต้นปีหุ้นของผู้ผลิตรถยนต์ทั้งหมดเหล่านี้ปรับลดลง บริษัทต่างๆ พูดถึงผลกระทบของภาษีนำเข้าอย่างไร ราคาสินค้าบางอย่างในทาร์เก็ตอาจปรับสูงขึ้นเร็วๆนี้ หลังมีการบังคับใช้ภาษีนำเข้าจากเม็กซิโก CEO บริษัทกล่าวเมื่อวันอังคาร ทาร์เก็ตจะพยายามลดการขึ้นราคาให้ได้มากที่สุด แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ราคาจะต้องขึ้นสำหรับผลิตผลสดและสินค้าบางประเภท ไบรอัน คอร์เนล CEO ของ Target กล่าวในรายการสัมภาษณ์ช่อง CNBC ช่วงเช้าวันอังคาร คอร์เนลระบุว่า Target และร้านขายของชำในสหรัฐจำนวนมากพึ่งพาเม็กซิโกในการนำเข้าผลิตผลสดในช่วงฤดูหนาวห่วงโซ่อุปทานของผักผลไม้สดนั้น สั้นมาก ซึ่งหมายความว่าราคาสามารถปรับขึ้นได้ภายในไม่กี่วันโดยกล้วยสตรอเบอรี่และอะโวคาโดอาจเป็นสินค้าที่มีราคาสูงขึ้น เราจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อคุมราคา คอร์เนลกล่าวใน CNBC แต่ถ้ามีภาษีนำเข้า 25% ราคาต้องขึ้นแน่นอน Target ได้ลดการนำเข้าจากจีนลงจากที่เคยมากกว่า 60%เหลือ 30%ในปัจจุบัน และมีเป้าหมายที่จะลดเหลือ 25%เขากล่าว อีกหลายบริษัทก็ได้กระจายห่วงโซ่อุปทานเพื่อลดผลกระทบของการขึ้นภาษีนำเข้าเช่นซัฟแมดเดนและนิวเวลแบรนด์ซึ่งขายสินค้าแบรนด์ยังกี้แคนเดิลและเบบี้เกียร์เกรโกขณะที่ CEO แมทเทลกล่าวใน CNBC เมื่อวันอังคารว่าบริษัทของตนอยู่ระหว่างการกระจาย supply chain มาหลายปี เพื่อปรับตัวให้ทันกับภาษีนำเข้าหรือความเปลี่ยนแปลงอื่นๆในตลาด บางบริษัทบอกว่ามีศักยภาพพอจะไม่ขึ้นราคาในช่วงแรกเช่นชิโปเล CEO ชื่อสกอตต์โบทไรกล่าวเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าบริษัทพร้อมรับต้นทุนวัตถุดิบนำเข้าที่สูงขึ้น ด้าน Best Buy ระบุว่าบริษัทนำเข้าสินค้าไม่เกิน 3%ของสินค้าในร้านแต่ผู้ผลิตสินค้าเทคโนโลยีส่วนมากพึ่งพาจีนและเม็กซิโก CEO ครีแบรี่กล่าวเมื่อเช้าวันอังคารว่าผู้ผลิตเหล่านี้จะผลักภาระต้นทุนภาษีนำเข้ามาที่ Best Buy ซึ่งทำให้มีความเป็นไปได้สูงที่ผู้บริโภคต้องเจอราคาสินค้าสูงขึ้น เธอระบุว่าภาษีนำเข้าที่มีอยู่แล้ว 10% สำหรับสินค้าจากจีนอาจลดยอดขายเทียบสาขาเดิมของบริษัทได้ราว 1% ต่อปีหากผู้คนซื้อน้อยลง เพราะสินค้ามีราคาแพงขึ้น ถ้าภาษีนำเข้าที่บังคับใช้ในวันอังคารยังคงอยู่ในระยะยาว ผลกระทบอาจมากกว่านั้น แต่เป็นเรื่องยากจะประเมินพฤติกรรมผู้บริโภคแบรี่กล่าว เราไม่เคยเจอภาษีนำเข้ากระจายกว้างขนาดนี้มาก่อน แบรี่ระบุโดยอ้างอิงถึงข้อมูลสคริปต์การประชุมผู้ถือหุ้นที่จัดทำโดยอัลฟาเซน มันยากที่เราจะเข้าใจความยืดหยุ่นของผู้บริโภคได้อย่างแม่นยำ เพราะเราไม่มีเหตุการณ์ในอดีตที่เทียบเคียงได้ เทสลาร่วงต่อหลัง Bank of America ปรับลดราคาเป้าหมาย หุ้นเทสลาร่วงลงอีกในวันอังคาร ท่ามกลางความกังวลเรื่องภาษีนำเข้ายอดขายที่อ่อนแอในจีน และการที่ภาพลักษณ์ของแบรนด์อาจแย่ลงโดยนักวิเคราะห์จาก Bank of America ได้ปรับลดราคาเป้าหมายของหุ้นตัวนี้ นักวิเคราะห์ระบุว่าภาษีนำเข้าของรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์ที่มีผลตั้งแต่วันอังคาร เป็นความเสี่ยงที่สำคัญสำหรับผู้ผลิตรถยนต์ในอเมริกาเหนือรวมถึงเทสลายอดขายในยุโรปที่ชะลอตัวก็เพิ่มแรงกดดันต่อราคาหุ้นรวมถึงความรู้สึกต่อแบรนด์ที่อาจแย่ลง จากบทบาทของอีลอน มัสก์ในกระทรวงเพิ่มประสิทธิภาพภาครัฐของทรัมป์ ส่วนยอดขายเทสลาที่ผลิตในจีนก็ลดลง 49.2% เมื่อเทียบปีต่อปีในเดือนกุมภาพันธ์ รอยเตอร์สรายงานอ้างสมาคมรถยนต์นั่งส่วนบุคคลแห่งประเทศจีน Bank of America ยังคงให้น้ำหนักถือกับหุ้นเทสลาแต่ปรับลดราคาเป้าหมายจาก 490 ดอลลาร์สหรัฐ เป็น 380 ดอลลาร์สหรัฐสูงกว่าค่าเฉลี่ยเล็กน้อยที่นักวิเคราะห์จาก Visible Alpha คาดการไว้ที่ 368 ดอลลาร์สหรัฐ หุ้นผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารายนี้ลดลง 4.4% อยู่ที่ 272 ดอลลาร์สหรัฐในช่วงล่าสุด และได้สูญเสียมูลค่าราว1ใน 3 ตั้งแต่ต้นปี 2025 ก่อนหน้านี้ราคาหุ้นเคยขึ้นไปทำสถิติสูงสุดราว 488 ดอลลาร์สหรัฐในช่วงกลางเดือนธันวาคม จากความหวังว่าสายสัมพันธ์ใกล้ชิดระหว่างมัสก์กับโดนัลด์ทรัมป์จะเอื้อประโยชน์ให้ผู้ผลิตรถไฟฟ้ารายนี้ แต่ราคาหุ้นได้คืนกำไรหลังการเลือกตั้งเกือบทั้งหมด การลดราคาเป้าหมายจาก Bank of America เกิดขึ้นเพียงหนึ่งวันหลังจากมอร์แกนสแตนลีย์ยกให้เทสลาเป็นตัวเลือกยอดนิยม ในภาคยานยนต์สหรัฐโดยระบุว่ายอดส่งมอบที่ต่ำกว่าคาดของเทสลาไม่ใช่ประเด็นที่เปลี่ยนโครงเรื่องมากนัก ผู้ผลิตรองเท้ากีฬาออนโฮลดิ้งทะยานจากยอดขายทั่วโลกที่พุ่ง หุ้นออนโฮลดิ้งปรับตัวเพิ่มขึ้นหลังบริษัทผลิตชุดกีฬาสัญชาติสวิสรายนี้ เปิดเผยผลประกอบการดีกว่าที่คาดจากยอดขายที่ขยายตัวในทุกตลาดทั่วโลก บริษัทซึ่งโรเจอร์เฟเดอเรอร์นักเทนนิสชื่อก้องเป็นหุ้นส่วนบางส่วนรายงานกำไรต่อหุ้นไตรมาส 4 ที่ 0.33 ฟรังก์สวิส ประมาณ 0.37 ดอลลาร์สหรัฐ โดยรายได้เพิ่มขึ้นเกือบ 36%เมื่อเทียบปีต่อปีสู่ 606.6 ล้านฟรังก์สวิส ราว 681.1 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งทั้งสองตัวเลขสูงกว่าที่ Visible Alpha คาดการณ์ ยอดขายเพิ่มขึ้นในทุกภูมิภาครวมถึงอเมริกาที่เติบโต 28%แต่ 385.1 ล้านฟรังก์สวิส เดวิด อเลอร์มัน ผู้บริหารร่วมประธานของบริษัทกล่าวว่า ความร่วมมือกับบุคคลที่เป็นสัญลักษณ์อย่างโรเจอร์ เฟเดอเรอร์ เซนดายา และ FKA ทวิกได้ยกระดับแบรนด์ออนจนเป็นที่รักของผู้บริโภค ออนคาดการณ์ว่ายอดขายสุทธิทั้งปีจะอยู่ที่อย่างน้อย 2.94 พันล้านฟรังก์สวิส และอัตราส่วนกำไรอีบิทได้ปรับปรุงอยู่ที่ 17.0%ถึง 17.5% หุ้นออนโฮลดิ้งที่จดทะเบียนซื้อขายในตลาดสหรัฐปรับขึ้น 5%ในการซื้อขายล่าสุด และเพิ่มขึ้นเกือบ 50%ในรอบ 12 เดือนที่ผ่านมา ภาษีนำเข้าของทรัมป์มีเป้าหมายอะไร ทำเนียบขาวมองว่าภาษีนำเข้าคือยาครอบจักรวาลที่จะยุติปัญหายาเฟนตานิล สร้างการผลิตในอเมริกาฟื้นความสมดุลของงบประมาณรัฐบาลกลาง และลดต้นทุนกู้ยืมเงินซึ่งขัดแย้งกับทฤษฎีเศรษฐศาสตร์แบบดั้งเดิม โฮเวิร์ด ลัตนิกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้ปกป้องนโยบายเศรษฐกิจที่หนักแน่นไปทางภาษีนำเข้าของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เมื่อวันอังคารท่ามกลางการทรุดตัวของตลาดการเงินที่เกิดขึ้นหลังการบังคับใช้ภาษีนำเข้า 25%ต่อแคนาดา และเม็กซิโก รวมถึงการเพิ่มอัตราภาษีนำเข้าจากจีนเป็น 20%ลัตนิกกล่าวว่าสาเหตุของการบังคับใช้ภาษีนำเข้ารอบล่าสุดในวันอังคารคือการหยุดยั้งไม่ให้ยาเฟนตานิลที่ผลิตในจีนเดินทางเข้าสหรัฐผ่านชายแดนด้านเหนือและด้านใต้ นี่คือสงครามยาเสพติดไม่ใช่สงครามการค้าเขาระบุในการให้สัมภาษณ์กับ CNBC ลัตนิกปัดความกังวลเรื่องเงินเฟ้อ มีความเป็นไปได้ที่สหรัฐจะออกภาษีนำเข้ารอบ2ซึ่งครอบคลุมประเทศต่างๆในวงกว้างในวันที่ 2 เมษายน ซึ่งเป็นเส้นตายที่ทรัมป์กำหนดเพื่อประเมินนโยบายการค้าสหรัฐในภาพรวมลัตนิกกล่าวว่าภาษีนำเข้ารอบนี้จะมีเป้าหมายทางเศรษฐกิจโดยเขาโต้แย้งคำเตือนของนักเศรษฐศาสตร์จำนวนมากที่ระบุว่าภาษีนำเข้าจะดันราคาผู้บริโภคให้สูงขึ้น ทำให้การจ้างงานลดลง และลดระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในสหรัฐ เรื่องนี้เป็นเพียงคนที่พร่ำบ่นและไม่พูดความจริง เขากล่าว ลัตนิกให้คำมั่นสัญญามากมายเกี่ยวกับวิธีที่ภาษีนำเข้าจะปฏิรูปเศรษฐกิจสหรัฐ และเปิดทางให้รัฐบาลลดภาษีเงินได้ด้วยเหตุว่าเก็บรายได้เข้ารัฐได้มากขึ้น จากการจัดเก็บภาษีนำเข้าพร้อมอ้างว่าจะทำให้ตลาดการเงินปรับลดต้นทุนการกู้ยืมลง เราจะดึงการผลิตสินค้าจำนวนมหาศาลกลับมาในประเทศ และทำให้อเมริกาเป็นศูนย์กลางการผลิตอีกครั้ง ลัตนิกกล่าว อาจมีการปรับเปลี่ยนราคาในระยะสั้น แต่ในระยะยาวจะต่างไปอย่างสิ้นเชิงมันจะเยี่ยมที่สุด อเมริกาจะมีงบประมาณสมดุล อัตราดอกเบี้ยจะลดฮวบผมหมายถึงลด 100 ถึง 150 basis point และคุณจะมีการลดภาษีเงินได้ไม่มีภาษีทิปไม่มีภาษีประกันสังคมไม่มีภาษี OT เป้าหมายหลายอย่างอาจขัดแย้งกันเอง ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่าหลายเป้าหมายขัดแย้งกันเองเช่น เป้าหมายหนึ่งต้องการกระตุ้นให้ผู้บริโภคซื้อสินค้าที่ผลิตในสหรัฐมากขึ้นแทนสินค้านำเข้า แต่ถ้าผู้บริโภคหันมาซื้อสินค้าผลิตในประเทศจริง รายได้จากภาษีนำเข้าก็จะลดลง ภาษีนำเข้าทั้งหมดนี้ขัดแย้งกันภายใน แชดบราวน์นักวิจัยจากสถาบันปีเตอร์สันเพื่อเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศกล่าวกับนิวยอร์กไทม์แล้วอะไรกันแน่ที่เป็นเป้าหมายหลักเพราะคุณไม่อาจได้ทั้งหมดพร้อมกัน เบสบายร่วงหนักหลังผู้ค้าปลีกเตือนเรื่องภาษีนำเข้าและเงินเฟ้อ หุ้นเบสบายร่วงเกือบ 15%ช่วงเช้าวันอังคารนับเป็นหุ้นที่ปรับตัวลงแรงที่สุดในดัชนี S&P 500 หลังผู้ค้าปลีกอิเล็กทรอนิกส์รายนี้เตือนว่าภาษีนำเข้าครั้งใหม่และเงินเฟ้อจะกระทบยอดขาย ในข้อมูลสรุปการประชุมผู้ถือหุ้นไตรมาสที่ 4 ปีงบประมาณ 2025 จากอัลฟาเซน CEO ครีแบรี่อธิบายว่าบริษัทคาดหมายว่า ผู้ผลิตสินค้าของเราทั่วทั้งกลุ่มผลิตภัณฑ์จะผลักภาระต้นทุนภาษีนำเข้าส่วนหนึ่งให้กับผู้ค้าปลีกทำให้ผู้บริโภคอเมริกันมีโอกาสเห็นราคาสินค้าเพิ่มขึ้น แบรี่บอกว่าสถานการณ์เรื่องภาษีนำเข้ามี ความผันผวนสูง และไม่แน่นอนเรื่องระยะเวลา เธอเสริมว่าบริษัทกำลังเผชิญสภาพแวดล้อมที่ไม่สม่ำเสมอ และคาดว่าจะมีแรงกดดันในอุตสาหกรรมแม้ว่าบริษัทจะเชื่อว่าผู้บริโภคจะยังมีความสามารถจับจ่าย แต่พวกเขาก็ยังเผชิญเงินเฟ้อสูง ข้อความดังกล่าวมาหลังบริษัทรายงานกำไรต่อหุ้นไตรมาส 4 อยู่ที่ 2.58 ดอลลาร์สหรัฐ โดยรายได้ลดลงราว 5%เมื่อเทียบกับปีก่อนอยู่ที่ 13.95 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนหนึ่งเพราะปีงบประมาณ 2025 มี 13 สัปดาห์ แต่ปีงบประมาณ 2024 มี 14 สัปดาห์ยอดขายเทียบสาขาเดิมเพิ่มขึ้น 0.5%ทั้ง 3 ตัวเลขดีกว่าที่ Visible Alpha คาดการณ์ Best Buy คาดว่าตลอดปีจะมีกำไรต่อหุ้น 6.20 ถึง 6.60 ดอลลาร์สหรัฐ รายได้ 41.4 ถึง 42.2 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และยอดขายเทียบสาขาเดิมตั้งแต่ทรงตัวถึงเติบโต 2%อย่างไรก็ตามบริษัทระบุว่าตัวเลขคาดการณ์นี้ยังไม่ได้นำภาษีนำเข้าที่ประกาศใช้หรืออยู่ในระหว่างการเสนอมาใช้ในการคำนวณ นักวิเคราะห์จาก Visible Alpha คาดกำไรต่อหุ้นที่ 6.60 ดอลลาร์สหรัฐ รายได้ 41.77 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และยอดขายเทียบสาขาเดิมเติบโต 1.81% Target เตือนเรื่องความไม่แน่นอนของผู้บริโภคและภาษีนำเข้า Target รายงานผลประกอบการไตรมาส 4 ดีกว่าคาด แต่เตือนว่าความไม่แน่นอนเกี่ยวกับภาษีนำเข้าจะกดดันผลประกอบการไตรมาสปัจจุบัน บริษัทรายงานกำไรต่อหุ้นไตรมาส 4 อยู่ที่ 2.41 ดอลลาร์สหรัฐ จากรายได้ที่ลดลง 3%เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว เหลือ 30.92 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งสูงกว่าตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ใน Visible Alpha ที่ 2.26 ดอลลาร์สหรัฐ และ 30.77 พันล้านดอลลาร์สหรัฐตามลำดับ ยอดขายเทียบสาขาเดิมเพิ่มขึ้น 1.5%สูงกว่าที่คาดการไว้ที่ 1.39%ก่อนหน้านี้ ในเดือนมกราคม บริษัทเคยปรับเพิ่มคาดการณ์ยอดขายเทียบสาขาเดิมจากประมาณทรงตัว เป็น 1.5%หลังไตรมาส 3 เนื่องจากยอดขายช่วงเทศกาลวันหยุดดีกว่าคาด เนื่องด้วยความไม่แน่นอนของผู้บริโภคที่ยังคงอยู่ และยอดขายสุทธิในเดือนกุมภาพันธ์ที่ลดลงเล็กน้อย ประกอบกับความไม่แน่นอนเรื่องภาษีนำเข้า รวมถึงกำหนดการของต้นทุนบางอย่างภายในปีการเงิน เราคาดว่าจะเห็นแรงกดดันต่อกำไร เมื่อเทียบกับปีที่แล้วอย่างมากในไตรมาสแรกเมื่อเทียบกับช่วงเวลาที่เหลือของปี Target ระบุสำหรับทั้งปี Target คาดว่ารายได้สุทธิจะเติบโต ในช่วงประมาณ 1%ยอดขายเทียบสาขาเดิม ในช่วงประมาณทรงตัว และกำไรต่อหุ้นอยู่ระหว่าง 8.80 ถึง 9.80 ดอลลาร์สหรัฐ ด้านนักวิเคราะห์ประเมินว่ายอดขายจะเติบโตราว 2.66%ยอดขายเทียบสาขาเดิม 1.81%และกำไรต่อหุ้น 9.30 ดอลลาร์สหรัฐ หุ้น Target ร่วงกว่า 5%ในการซื้อขายช่วงเช้า และได้สูญเสียมูลค่าเกือบ1ใน 4 ในรอบ 12 เดือนที่ผ่านมา เพื่อนๆนักลงทุนสามารถสนับสนุนช่องไอเดียลงทุน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้ด้วย 4 ช่องทางง่ายๆ ดังนี้ 1. กดติดตามกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้คลิป 2 สมัครเป็นสมาชิกช่องเพียง 50 บาทต่อเดือนเท่านั้น 3 ผ่าน QR Code พร้อมเพย์ตามที่แสดงในหน้าจอนี้ และ 4 ผ่านปุ่ม Super Thanks ขอบคุณมากๆครับ